หลายคนสงสัยใช่ไหมว่า เอ้ย เราควรจะเริ่มธุรกิจแบบไหน พี่นวลอยากจะบอกคุณว่า เวลาเราทำธุรกิจอะคะ เราตั้งต้นธุรกิจนะ เราก็เริ่มแบบบุคคลนี่แหละง่ายสุดแล้ว แต่พอเราเริ่มต้นแบบบุคคล พอทำไปถึงระยะหนึ่งอะค่ะ ถ้ารายได้ของเพื่อนๆอะมันเริ่มมากถูกไหม ถ้าเราทำเป็นนิติบุคคลอะมัน safe กว่าหรือเปล่า เพราะหลักของการทำธุรกิจเราต้องมาดูว่าวันนี้ ถ้าเราทำในรูปของบุคคล เราอะต้องเสียภาษีให้สรรพากรในอัตราเท่าไหร่ มันต้องดูวางแผนจากเงินตรงนี้แหละเป็นหลักถูกไหม ถ้าเราทำในรูปบุคคล แล้วปรากฏว่าถ้าเทียบกันเวลาทำเป็นนิติบุคคล เราก็ต้องมีการจ้างคนทำบัญชีโน่นนี่นั่นเสร็จละ เราต้องมีค่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ ถูกไหมมันก็คือต้นทุนที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาในหลักในการวางแผนภาษีทุกๆอย่างอะค่ะ ถ้าสมมติวันเนี้ยมีคนบอกเพื่อนว่าเฮ้ยให้เริ่มแบบนิติบุคคลเลย แต่เราถามว่าถ้าเราไม่มีความรู้เลยอะไม่มีความรู้ในการที่จะเอาเรื่องของค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลมาใช้ได้เลย เพราะว่าเวลาคุณทำในนิติบุคคลนะคะ คุณจะไม่สามารถเอาค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายมาใช้ได้ มันต้องใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้น แล้วประเด็นปัญหาของหลายๆคนคือเวลาเราใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงอะเราไม่สามารถอะค่ะที่จะเก็บบิลอะในแบบที่สรรพากรยอมรับได้ มันก็คือเป็นปัญหาที่คือทิ้งเงินนะคะทิ้งเงินในกิจการ เพราะว่า มันไม่ใช่ทุกๆบิลใช่ไหมที่เวลาเราเรามีบิลปุ๊บเราเอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่าย แล้วมันจะสามารถใช้ได้ในแบบที่สรรพากรยอมรับเลย นี่คือคือปัญหาหลักของนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของกิจการ แล้วแต่ละคนเป็นไงมีต้นทุนในกิจการเยอะมาก แต่พอเราอะค่ะ ไม่รู้ปุ๊บเราก็เลยไม่ได้เอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นมาใช้ ถึงบางคนนะคะที่เขาไปทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยบุคคลมันจะไม่ได้ต้องเสียภาษีเลยมันก็ไม่ใช่ไงคือมันจะเกี่ยวเนื่องกันอยู่แล้วถูกไหมเหมือนบางคนไปเป็นกรรมการ ดึงเงินดึงเงินออกอย่างเดียวจากกิจการ แต่พอเราไปเป็นนิติบุคคลเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ พอเราไม่รู้เราก็ไปดึงเงินดึงเงินจากบริษัทหรือจากห้างของเราออกมา โดยที่เราไม่มีเอกสารใดๆ เราก็กลายเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย ถ้าไม่มีความรู้ใดๆนะ พี่นวลแนะนำไปซื้อหนังสือหารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านที่ ซี เอ็ด ใน อิน บี ทู เอส ได้หมดนะ มันจะทำให้เพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตามอ่ะคุณจะไม่ทิ้งเงินนะคะที่อยู่ในกิจการของคุณ เวลาคุณวางแผนภาษีคุณจำไว้เลยอ๋อถ้าเป็นบุคคล บุคคลก็คนหนึ่งคน เรามีรายจ่ายอะไร รายจ่ายของเราก็ต้องมาดูอีกว่ารายจ่ายตรงนั้นน่ะถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน มนุษย์เงินเดือนนะคะเอาค่าใช้จ่ายมาใช้มากสุดนะคะได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน มีเงินเดือนรวมกันทั้งปี สองล้าน เราก็ได้รับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน นี่คือสิ่งที่กฎหมายกำหนด แต่ว่าเงินได้มันมีทั้งหมด แปด ประเภท เราเองก็ต้องมีความรู้พวกนั้น แล้วจะรู้ได้ยังไง โรงเรียนไม่ได้สอนหนูมา แต่หนูต้องต้องทำธุรกิจ หนูต้องหากินอะ ไปที่ร้านหนังสือซื้อค่ะ รู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านแล้วอ่าน คุณจะรู้ว่าวันนี้ธุรกิจที่เราทำมันอยู่ในประเภทภาษีอะไรทั้ง แปด ประเภท เพราะฉะนั้นนะคะหลักในการเริ่มต้นธุรกิจเราเริ่มแบบบุคคล แต่ ในการทำธุรกิจแบบนิติบุคคลไม่ใช่ไม่ดีนะ คือมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการทำธุรกิจในรูปของบุคคล และที่สำคัญนะคะเวลาเราทำธุรกิจในรูปของบุคคลอะถ้าสมมติว่าเราเกิดเริ่มต้นธุรกิจบางครั้ง ปีแรกของเราอะเราอาจจะแบบฉันว่าฉันลงทุนโน่นนี่นั่นฉันมีโอกาสที่เราอะจะไม่ได้กำไรในปีแรก การเป็นนิติบุคคลมันก็จะมีข้อดีเหมือนกัน เพราะว่าก็เวลาที่ขาดทุนขึ้นมา เรายังสามารถที่จะเอาขาดทุนนะคะมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ถึง ห้า ปี นี่คือสิ่งที่มีความต่างไง แต่ถ้าเวลาเราทำธุรกิจในรูปของบุคคล ถ้าเกิดว่าเราทำแล้ว มันไม่ได้กำไร มันขาดทุน อันนั้นนะก็ก็ต้องรับผิดชอบกันไป คือสรรพากรจะไม่มารู้ประเด็นนี้กับเราอะคือก่อนที่เราจะทำอะค่ะ เราต้องศึกษากับมัน อันนี้มันเป็นคือความต่างเนาะ